อยู่ๆใจก็ตึงตั้งเพราะว่าเธอมันน่ารักอยู่อยู่กันสักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่เข้ามาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายสุดสัญญาณมาหน่อยเสได้ได้บ้าง ลวดลายร้อนแรงเธอแสงใครทุกคน ยิ้มเธอผู้ชนเข้าทันทีที่พบเธอ อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ รักกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกก็รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยจะแรงแค่ไหน ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นกันจังหวะรักแล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงเสียงอยู่ไหนจ้าสาวๆอ่ะ ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ต้องดู ได้อีกได้อีกยิ่งโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาหลุดลอยล่องลอยไปชัวร์ คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกอยู่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน มาเล่นให้ใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยัง เอาถูกใจขอเสียงอีกสักทีหนึ่งหน่อยมา แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงอะ บรรเลงในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง ขอเสียงคนกำลังเหงาขึ้นมาบนเวทีหน่อยบ้าง ยิ้มได้ทุกครั้งที่เธอแกล้งแย่แกล้งยอมแม้รู้ว่าเธอแค่ปลอบฉันที่เสียใจ ก็ทิ้งไปแล้วเธอก็บอกเรื่องเธอเริ่มใหม่ฉันเข้าใจฉันเข้าใจจะเริ่มจะอยากเริ่มใหม่แล้วสิ น่า รักกันนะแทนแสนดี ก็ยิ่งเจอบ่อยๆยิ่งดูเข้าที่อย่างนี้ Oh no
ระวังคนมันเหงาถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดมันไว้ไปกันใหญ่มาเซลกันบ้างถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ
ทางซ้ายว่าไงบ้าง แล้วถ้าวันนี้ไม่ได้แกล้งแย่แกล้งหยอกแล้วถ้าวันนี้มันคือของจริงว่าไง แล้วถ้าวันนี้ฉันอยากเริ่มใหม่เริ่มใหม่เธอว่าไงเธอว่าไงให้เริ่มหรือเปล่าถามหน่อยถามหน่อย ฉันแสนดี ก็ยังเจอบ่อยๆยิ่งดูเข้าที่อย่างนี้ Oh no
ระวังคนมันเหงาถ้ามันถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดมันไว้ไปกันใหญ่มาเซลกันมาบ้างถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ระวังคนมันเหงาถ้ามันถูกใจเขาให้ทำยังไง
ปรบมือป่ะปรบมือป่ะ
มันไว้ไปกันใหญ่มาเซล กันมาบ้างถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง
ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ
ระวังคนไม่เหงาถ้าว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนนั้นกำลังเศร้าถ้าเกิดมันไว้ไปกันใหญ่มาเศร้ากันมาบ้างถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับคุณฮั่นด้วย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยคิดถึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีอะไรบ้างคะมีอะไรไหมคะ
อยากโชว์สเต็ปเต้นเลยล่ะเห็นท่านเต้น
ไหนขอ
เมื่อกี้เห็นยืนอยู่เต้นอยู่ข้างเวทีใช่ไหมฮะ
เต้นเลยเมื่อกี้จะฉีกขาลงไปแล้ว
3 4
แต่ว่าไม่ได้เพราะขาสั้นมากนะคะ
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก็สนุกสนานดีครับแล้วก็ทุกคนให้การต้อนรับที่อบอุ่นดีครับผม
โอ้ขอโทษนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต้นไม้ผม
หยุดหยุดนี่น้องฮั่นเขาแพ้ขนสุนัขนะไม่ได้อย่าจับลูก
มีอะไรบ้าง อย่าอำแรงเนาะ
โอเค
นาทีติ้งค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกกันบ้างดีกว่านะครับผมเกี่ยวกับคุณฮั่นนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งครับในการให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดนะฮะทั้ง10ท่านในงานวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอบคุณทางงานก่อนเลยนะครับขอบคุณทาง Bohktoh มากๆนะขอเสียงให้เขาหน่อยครับที่ให้ผมได้มาร่วมงานครับ ก็ เป็นกำลังใจให้พี่ๆผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับผมก็คือตัวผมเองเนี่ยเอาเป็นว่า ทำงานอยู่ตรงนี้ก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ทำงานเกี่ยวกับการแต่งหน้าเมคอัพหลายๆคนนะฮะก็คือ อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้อาชีพนี้คู่กับ เขาเรียกว่าคู่เคียงข้างและเดินไปกับผมอีกนานแสนนานครับผม
ผมตายเลยอยากเป็นช่างแต่งหน้าเลยตอนนี้ อยากเดินไปกับฮัน ปกติ
เอาเป็นแบบในเรื่องของการทำงานแล้วกันครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงสคริปต์ตกค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ทำไม มันตกไม่ได้เหรอ
ไม่เห็นมีอะไรตกเลยนะคะเมื่อกี้
เอาเหรอ จะได้ผูกเชือกรองเท้า
เธออย่าพูดเยอะ
เออนะคะ
ฉันใจเต้นแรงมากเลยตอนนี้นะคะ
อ่ะ
อยากให้น้องฮั่นฝากผลงานของตัวเองหน่อยนะคะ
ใช่ครับผม
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะฮะกับซีรีส์ DOC Thailand ครับผมตอนนี้ก็ถ่ายทำเสร็จแล้ว
ค่ะ
on air ให้ทุกคนได้ดูในช่วงปีหน้าแน่นอนครับผม
นะคะ
นะฮะแล้วตอนนี้นะก็ขอเสียงปรบมือกับคุณฮั่นก่อนนะครับเดี๋ยวไปพักผ่อนด้านหลังเวทีสักครู่เดียวครับ
ขอเสียงปรบมือพี่ฮั่นค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะแฟนคลับอย่าเพิ่งรีบกลับนะ
ใช่เดี๋ยวฮั่นออกมาตีลังกาอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วก็โชว์หอมแก้มกระป๋อง